สวัสดีครับพี่น้อง ต้มมาม่ากินกับข้าวเหนียว สดฮ้อนๆกันครับผม อืม บ่แม่นมาม่าดอก ไวๆ อยู่บ้านผู้เดียวครับผม เฝ้าบ้านผู้เดียว อืม อืม ใส่ผักบุ้งพร้อม อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ต้ม น้ำร้อน มาพี่น้อง มากินนำกัน เคยกินบ่ อืมแซ่บเสยนะ ลมแห้งๆอยู่บ้านทุ่ง อืม เฝ้าบ้านครับบุญครับ พอว่างอืม อืมแซ่บ โดนโดนกินเที่ย พี่น้องมาปีใหม่ก็ มาสัมผัสบรรยากาศหนาวด้วยพี่น้องเด้อ สิหนาว ฮอดปีใหม่อยู่ดอก คิดว่านะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้ว อาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็พี่น้องก็ทยอยมาเล่นบ้านแล้วเนาะ มาเที่ยวใหม่ก็ซื้อ เสื้อผ้างามๆมาฝากพ่อฝากแม่ในเด้อพี่น้อง <laughs> มาฝากลูกฝากหลานเนาะอืม ผักบุ้งติดเขียว <laughs> อุ้ยน้ำข่อยปรุงใหม่เด้อเสียบคักเส้นไว้ๆไหม มาเฮ็ดหมูกระทะสู่พ่อสู่แม่กิน มากินปลาเผา สาสางสาหลุม ปีก่อน สองสามปีที่แล้ว มีหมู่ตาหน่อยมัน มันอยากเซอร์ไพรส์พ่อแม่มันแหมมันอยากเซอร์ไพรส์พ่อมันแม่แม่ แกมีพ่อผู้เดียว แกอยากเซอร์ไพรส์พ่อนะ แกบ่ได้บอกเด้บ่ได้บอกพ่อเด้บ่ได้บอกผู้ใด ว่าสิมาบ้าน สิไปเซอร์ไพรส์พ่อว่าซั่น รถกระบะแกก็โหลดเตี้ยเนี่ยแต่งซิ่งเนี่ยนะพี่น้อง เสียงดังเนี่ย แกขับมาฮอด ฮอดแถวตลาดอำเภอเสนี่แหละ ท่อเพิ่นก็ดังเนาะปู แม่ค้าอยู่ตลาดเลยฮ้อง รีบไปหาพ่อมึงเหรอนั่น แกก็ตกใจเนาะ เออ กูคือบ่ได้บอกไผวะ กูคือบ่ได้บอกไผกูว่าสิไปเซอร์ไพรส์พ่อกูเด้นี่มัน เลยโง่รถกลับไปคืนไปถามแม่ค้า แม่ค้าแม่ค้ารู้ได้ไงว่าผมจะรีบเอ่อไปหาพ่อผมไม่ ไม่ได้บอกใครนะนี่ผมจะไปเซอร์ไพรส์พ่อผมนะนี่ว่าซั่น แม่ค้าเลยบอก มึงขับเร็วๆมึงมาพักตายแล้วนั่น โอ้ ว่าจะไปเซอร์ไพรส์พ่อ มีคนหู กวนมานี่แม่ อ๋อ สดมากๆหอนๆเนี่ยคือออกแบบนี้พี่น้องข้างนอกหนาว อืม ถอดเสียก่อนมัน ฮ้อนเสือ ชอบ ข้าวเหนียวเนี่ยสามารถกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง หมู่ตัวไหนก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิง สาวประเภทสอง กระตุ้งกระติ้งนะ ไอ้หิม เจ้าก็เป็นสาวประเภทสองแล้ว ย่างมักส่ายส่ายดากส่ายสะโพกไหมพี่น้อง ส่ายตูดส่ายนั่นนะย่าง ย่าง ย่างส่ายสะโพกไหม แบบเซ็กซี่นะนะ <laughs> ก็เลยถาม หิม เป็นหยังคือย่างย่างเวลาย่างเนี่ยต้องส่ายสะโพก คือส่ายสะโพกไปมา มันตอบบางเด้อ กูเคยส่ายหัวแล้วเวียนหัว <laughs> นั่น กูเคยย่างส่ายหัวแล้ว มันเวียนหัวมันบ่ไหวกูเลยย่างส่ายสะโพกว่าซั่น เออกับดีแม่นของมันเนาะ ถ้าย่างส่ายหัวจังซี่ เวียนหัวตายห่าเนาะพี่น้อง สู่ย่างส่ายสะโพกดีกว่า หืม สิกินมาม่าบ่หมดเด้อ <laughs> ฮ้อนๆ ห่อเดียวเอง ไปไว้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่ส่วนมากเขาเรียกมาม่าเนาะ เพราะว่ายี่ห้อไหนเขาก็เรียกมาม่า แต่ภาษาสากลเขาเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คนไทยเฮาเอิ่นง่ายๆ มาม่า รู้กัน ซื้อมาม่ามาให้แน่ ยี่ห้อหยัง ที่จริงอะมาม่ามันเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ของเขาเจ้าอยู่แล้ว ก็เลยขายดีเลยมาม่า คือยังแฟบมึงทีละ ผงซักฟอก ภาษาสากล แฟบน่ะเป็นยี่ห้อของ ผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่ง ส่วนมากคนก็สิว่า ซื้อแฟบมาให้แน่ อีหลาอีหลาไปซื้อแฟบมาให้แม่แน่มันสั่นนะ อืม ครับ อ่า อร่อยครับ